ทำ Relex Smile จะจ้องยังไงดี ถึงจะมี good experience ต่อการทำ Relex Smile แล้วทำ Relex Smile เนี่ยในฐานะคนไข้อะทำยังไงเราจะร่วมมือนะ ไม่ยากเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่ง่าย ให้ทำตามนี้เลยคลิปนี้นะ save ไว้เลยนะคะ เราก็ต้องรู้ว่า Relex Smile มันประกอบด้วย สอง ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนของการทำ Lenticule หรือสร้าง Lenticule เวลาหมอบอกว่าลืมตาใน Relex Smile เราต้องลืมตาพร้อมกันทั้งสองข้างเลยนะ อย่าลืมข้างเดียว เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการเกร็ง ถ้าเราสามารถลืมตาทั้งสองข้างได้ หลาย ๆ อย่างเราจะรู้สึกว่าเราไม่เจ็บ ตอนที่เราบอกว่าให้ลืมตา เราลืมตาสองข้างแล้วใช้เครื่องมือถ่างตา ส่วนใหญ่หมอทำข้างขวาก่อนใช่ไหม step หนึ่งเราจะมองไฟสีเขียว ไฟสีเขียวเนี่ยเป็นจุดจ้องช่วงที่เราจะทำ Lenticule แล้วเราก็ต้องรู้ว่าขั้นตอนของการทำ Lenticule นั้นประกอบด้วย หนึ่ง Lenticule ยิงจากด้านล่างก่อน outside in คือนอกเข้าสู่ใน ตืดๆๆๆๆๆเพราะฉะนั้นพอเรามองไฟเขียวอะเกือบเกือบสิบวินาทีอะไฟเขียวจะหายไปอะขั้นตอนนี้เราจะต้องมองไฟเขียวค้างไว้ แม้ว่าไฟเขียวจะหายไปก็ตาม อยู่ที่เดิมค้างที่เดิมอยู่ที่เดิม อันนี้สำคัญมากๆ จากนั้นการทำ Lenticule step ต่อไปก็คือขอบแล้วก็ด้านบน ซึ่งตอนนี้เราจะไม่เห็นไฟสีเขียวแล้ว เราต้องมองที่เดิมอยู่นิ่งๆ อันนี้ง่ายมากนะคะ step ที่สองคือตอนที่ remove lenticule หรือเอา lenticule ออกผ่านแผล สองมิลลิเมตร ในขั้นตอนนี้เราจะต้องลืมตาสองข้างเช่นเดียวกัน แล้วก็จ้องไฟสีขาวไว้ ถ้าเขาย้ายไปไม่ต้องไปตาม แต่ให้กลับมามองไฟขาวเดิมเมื่อหมอบอก หมอจะบอกว่าให้กลับมามองไฟขาวแรกขาวเดิมขาวเดียว อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยกลับมามอง เพราะฉะนั้นเราต้องจำขาวแรกจุดจ้องนี้ไว้เสมอ เชื่อไหมคะว่าคนไข้ส่วนใหญ่จะบอกว่าขั้นตอนที่สองยากที่สุด เพราะว่าจะมีความรู้สึกว่ามันมันยากมันจะคอยมองตาม ในตอนแรกเนี่ยให้จดจำขาวแรกแล้วก็ทำตาแข็งๆนิ่งไว้อยู่ที่เดิม อันนี้ก็จะช่วยได้ ไม่ว่าจะยากหรือง่าย หัวใจสำคัญน่ะคือจ้องให้ได้ ตอนแรกเขียว ตอนที่สองขาว และตาแข็งๆอยู่ที่เดิม การทำสมายใช้เวลาน้อยมากๆ ถ้าเราร่วมมือ พอเราผ่านไปได้เร็ว experience ของการทำ Relex Smile ก็จะเป็น good experience จงทำให้มันเป็น good experience ด้วยกันค่ะ